สวัสดีครับทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้ว อี พี นี้จะพามาเที่ยวเกาะไข่ จังหวัดพังงาในแบบคนอยู่บ้านไม่เป็น จะชิลแค่ไหน คุ้มค่ากับการมามากน้อยเท่าไหร่ พร้อมแล้ว ไปชมกันครับ ทริปนี้เราเริ่มต้นที่จังหวัดภูเก็ตใช้บริการเรือยอชต์จาก Teaw Bai Jai นั่งกินนอนชมวิวชิลๆครับ
เกาะไข่ครับเกาะไข่ ถึงแล้วครับ จากการนั่งเรือมาสองชั่วโมงครับ นี่ครับ
จะขึ้นเกาะต้องเปลี่ยนเรือ นั่งเรือหางยาวเข้าเกาะครับ
นี่ครับทุกคน งอมรอบนี้ บานาน่าโบ๊ทที่เกาะไข่ครับ
น้องๆและพี่ๆบอกอยากเล่นกิจกรรม แต่ไม่มีใครว่ายน้ำเป็นสักคนเลยครับ งานนี้ทีมงานต้องเบาๆให้เลย
อันนี้เอาแบบไม่แรงไง
ช็อตนี้โดนเต็มๆ พิกกี้ติดใจเอาอีกรอบ งานนี้ต้องช่วยกันดึงครับ
ยอดครับ ร้อยร้อยพี่
เกาะไข่จังหวัดพังงาเป็นเกาะเล็กๆนะครับ มีไข่ในและไข่นอก แต่ทริปนี้เรามาเที่ยวได้แค่ไข่ใน เพราะอยากไปนอนชิลๆบนเรือมากกว่า ได้เวลาเล่นกิจกรรมแบบใหม่แล้วครับ
เนี่ยจับจับไปเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลากเราไปเองเชื่อบูมพอบูมก็ไม่เคยเหมือนกัน เราอย่าปล่อยแล้วกัน จับได้หมดอะแต่อย่าปล่อย <laughs> เพิ่มความแรงอีกนิดได้ไหมพี่ ค่อยๆค่อยๆ เป็นไงบ้าง โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม อะไรนะพี่ คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่จับแน่นๆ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  โอ้คลื่นใหญ่มาแล้วทุกคน ดูคลื่น
เสียงหัวเราะเหล่านี้แหละ คือความสุขของผมที่ได้ออกเดินทาง อาจจะแกล้งพี่ๆไปนิดหน่อย ยินดีที่ได้รู้จักและได้ร่วมเดินทางกันนะครับ พิชิตแล้วเกาะไข่จังหวัดพังงา